Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ วุ่นรักนักเย็บตอนที่ 40 แพ้หมดรูป ด้านภูมา มาได้ยินมาว่ามีการขึงสลิงด้วย ทำไมภูถึงไม่บอกมา มาถึงมาก็หวีดสยองใส่ผมเลย อะไรอีกล่ะเนี่ย ผมจะต้องฟ้องแม่ทุกเรื่องเลยหรือไง มามาหาผมตอน4 ทุ่มเพื่อเรื่องเล็กๆแค่นี้เหรอ อะไรกันคะ พี่ภูยังถูกปองร้ายอยู่เหรอคะ เมย์นึกว่าพวกมันจะเลิกแล้ว นี่โลกสวยไปไหมหนู คิดว่าคนที่มันฆ่าไม่สำเร็จจะวางมืองั้นเหรอ แล้วหนูเองก็เป็นคนประกาศไปแล้วว่าพี่จำได้แล้ว หนูนั่นแหละหาตีนมาให้พี่ ผมไม่มีหลักฐานว่าใครทำ ผมกำลังสืบอยู่ ช่วงนี้มันทำตัวกันดีเหลือเกินจนไม่มีพิรุธ ผมอุตส่าห์ทำตัวเป็นคนไม่เอาไหนไม่ทำงานแต่พวกมันก็ยังเงียบ ผมเองไม่เข้าใจหรอกว่าทำไม แล้วก็อีกอย่างนะ เรื่องที่ผ่านมาแล้ว6 เดือนตำรวจไม่รับแจ้งความหรอกมา หนูเม มาอยากทานกาแฟน่ะ หนูไปชงให้ม้าหน่อยได้ไหมคะ ม้าผมพยายามจะไล่เมย์ไปให้พ้นทาง แต่เธอกลับเกาะติดผมไม่ไปไหน นี่ไงม้าเห็นหรือยังว่าผมต้องเจอกับอะไร คุณม้าจะตาแข็งนะคะ ม้าหิวน้ำนะคะหนูเมย์เข้าใจไหมล่ะคะ รอยยิ้มเย็นเยือกของม้าทำให้เมย์ยอมออกไปจากผมบ้าง เพื่อไปเอาน้ำมาให้ม้ายอมใจเลย แม้รู้ว่าสองนอนที่นี่เธอก็ยังไม่ยอมไปไหนไม่ยอมกลับบ้าน เฮ้ย สุดโต่งดีจริงๆเลยคนเนี้ย ม้า เอากลับไปได้ไหมผมจะบ้าแล้ว จะเอากลับไปยังไง ปักหลักขนาดนี้ ถ้าม้าช่วยแกเรื่องนี้ป้าแกเอาม้าตายเลย มันเป็นการลงโทษของแกนะ แกก็ต้องยอมรับแล้วล่ะ ที่ม้าจะคุยคือเรื่องคนที่ทำร้ายแก แกคิดว่าที่ผ่านมาป้าแกจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง หรือด้วยตำรวจหรือไง ม้าจะให้ตะเกียงวิเศษแกนะ ถ้าแกอยากจะได้ลูกแก้วสารพัดนึก แกต้องสอบผ่านจากป้าก่อน เอาแค่ตะเกียงวิเศษของม้าไปใช้ก่อน แกคงไม่คิดว่าที่ฉันหาเมียแกเจอ เป็นแค่เรื่องบังเอิญใช่ไหม แล้วม้าผมก็ยัดกระดาษใบหนึ่งใส่มือผมมา ก่อนจะพยักหน้าให้ผม ฆ่าคน ทำได้ เก็บกวาดให้เรียบร้อย ทำไมเพิ่งมาให้ผมเนี่ย ก็ป้าบอกว่าแกยังไม่พร้อม แต่ม้าจะให้ใครมารังแกลูกม้าไม่ได้อีกแล้ว นี่มันกะฆ่ากันให้ตายเลยนะ จะให้ม้าทนดูได้ยังไง ใช้แอบๆนะ ป้าแกจมูกดียิ่งกว่าหมา เสียงออดของห้องทำให้ม้ากับผมนั้นมองหน้ากันใช่แน่ใช่แน่แน่ผมรีบยัดกระดาษที่มาให้แผ่นนั้นใส่กระเป๋าของไอ้สองเอาไว้แล้วไล่ให้มันไปแอบทันทีแม้มันจะทำหน้าเหลอหลาแต่ก็ยอมวิ่งขึ้นไปชั้นบนแต่โดยดี ค่ะคุณป้าม้าอยู่ข้างในค่ะ การมาของสามีแม่ทำให้ผมกรอกตามองบนทันทีคุณนายเจ้าขานั่นสามีคุณ คุณจะมากรอกตามองบนตามผมไม่ได้ เฮ้ยห่างมาบ้างก็ได้นะอายุ50กันแล้วไม่ใช่15ชิ ตามก็เป็นหนังอินเดียเลย มาทำไม เปล่า แล้วเสียงสูงทำไม เปล่า มาผมกวนส้นเท้าด้วยการกดเสียงต่ำลากดินแล้วคนเป็นพ่อก็มาค้นตัวผมทันทีพอเจอโทรศัพท์ก็โยนให้สาวิกาตรวจเช็คทันทีมากไปแล้วมากไปแล้ว เจ้าขาเสือบอกว่าลูกยังไม่พร้อม ไม่ได้ทำอะไรเลยเสือไม่ไว้ใจเจ้าขาเหรอเจ้าขาเชื่อฟังเสือทำตัวน่ารักมาตลอดเลยนะ คุณนายนี่โกหกหน้าตายมากผมเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าได้เชื้อมาจากใคร ไม่มีค่ะท่านประธาน สาวิการู้รหัสโทรศัพท์ฉันได้ยังไง นั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมารยาทนะมีมะ คุณภูมาใช้รหัสนี้ตั้งแต่ประถมสาเลี้ยงคุณภูมามาทำไม สาจะไม่รู้ล่ะคะ ทำไมเสือถึงไม่ไว้ใจกันเลย ทำไมถึงคิดว่าเจ้าขาจะทำ เสียใจนะ แล้วผู้เป็นมารดาของผมนั้นก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างต่อเนื่องไปให้สุดเลยจ้าคุณนาย เธอควรไปเอาดีทางด้านการแสดงนะ เฮ้ยกลับบ้านเถอะนะฉันไม่ไว้จะให้เธออยู่กับภู มีคนอยู่สองประเภทที่ไม่ควรจะมีอำนาจ คือคนที่ไม่รู้สึกผิดกับคนโง่ ลูกยังไม่พร้อม อ้าวโหท่านประธาน มาถึงก็ด่าผมจนสะเทือนไปถึงกระดูกดำแล้วม้าของผมก็ถูกสามีตัวเองลากกลับบ้านด้วยความไม่ไว้ใจอยู่กันยังไงไม่ไว้ใจกันเลย ผมรอจนได้ยินเสียงเปิดประตูออกไปดังขึ้นรอจนเสียงของแม่ผมที่โวยวายเงียบลงถึงได้ตะโกนเรียกคนที่อยู่ข้างบนให้ลงมาคิดจะมาค้นตัวผมยังช้าไปอีก100 ปีผมโดนมาตั้งแต่เด็กผมรู้วิธีของป้าหมดแล้วล่ะนะไอ้สองลงมาได้แล้วเอากระดาษลงมาด้วย เฮ้ยบ้านคุณเนี่ยสุดยอดมากเลยทันทีที่สองจะส่งกระดาษให้ผมคนที่ผมคิดว่าออกไปแล้วก็เดินเข้ามาหาผมแล้วคว้ากระดาษของผมไปเลยอะไรเนี่ยยังไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ยพอดีว่าฉันเป็นพ่อแก ฉันเลยรู้แผนแกไงกระดาษเนี่ยแกยังไม่คู่ควรแกยังไม่พร้อม พอได้ของที่คุณไทเกอร์ต้องการเขาก็ออกจากห้องไปเลยทำไมบ้านผมมันถึงได้เป็นแบบนี้ได้นะ คราวนี้สองวิ่งไปดูว่าป้าผมไปจริงหรือยังถึงได้รีบไปล็อกประตูหมดกันตะเกียงวิเศษของม้าผมเฮ้ย นี่พ่อแบบไหนกันเนี่ย ป้าฉันนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเว้ย ฉันยังไม่คู่ควรแต่ม้าฉันให้แล้วนะ หมดกัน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 ผมเอาหัวกระแทกกับที่พิงนุ่มๆของโซฟาด้วยความเสียดายตะเกียงวิเศษของม้าแต่ผมเมมเบอร์เอาไว้แล้ว ประโยคของไอ้สองนั้นทำให้ผมสปริงตัวขึ้นมาทันที สุดยอดฉันชอบแกมากเลย yes แกนี่มันชั่วไม่รู้ตัวชั่วทันฉันจริงๆผมจะตะเกียงวิเศษของม้าไปเล่นอะไรดีนะ ชอบเมย์ด้วยไหมคะ คำถามของหญิงสาวตัวเล็กทำให้ผมกลับมาสู่ความเป็นจริง หมดมูดความชั่วเลยไปนั่งวิปัสสนากันดีกว่านะ สองเราไปนอนกันดีกว่าแกนอนห้องเดียวกับฉันนะผมเห็นใบหน้าของเมย์ที่มองผมยังมีความหวังแล้วรู้สึกใจคอไม่ดี เฮ้ยขนลุกน่ะคุณภูผมไม่เอาด้วยหรอกนะ พี่สองค่ะไปนอนห้องกับน้องภูนะคะ อีคุณผมขนลุกนะแบบเนี้ย หลายวันถัดมา การแถลงข่าวทำโฆษณาการแข่งขันดีไซเนอร์ได้เริ่มขึ้นมันใหญ่กว่าที่ผมคิดเอาไว้ ผมคิดเอาไว้แค่เล็กๆแต่นี่มันระดับประเทศไปเลย เพราะว่ามีการถ่ายทำออกทางช่องโทรทัศน์ด้วยนี่ฝีมือป้าผมแน่ผมโดนตลบหลังแล้วข่าวของลินินก็ปล่อยให้มันกระจายแถมยังเอื้ออำนวยการแข่งขันด้วย โอ้โหโอ้โห ราชาของอาวทำอะไรไม่เคยเล็กจริงๆนะคะพิธีกรที่พูดขึ้นมามันทำให้ป้าของผมนั้นหัวเราะร่า ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ความคิดของลูกชายผม ลูกชายที่ผมแสนจะภาคภูมิใจ ประโยคหวานจะเลี่ยน ทำให้แขนของผมนั้นมีอาการขนลุกซู่เป็นตุ่มเล็กๆเต็มไปหมดเอ่ยชื่อผมขนาดนี้ผมก็ต้องลุกขึ้นยืนเพื่อโค้งรับคำชม เราเล็งเห็นพลังของคนรุ่นใหม่ให้เด็ก generation ใหม่ได้แสดงความสามารถเอาเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่น มา3ช่วงอายุคนแล้วซึ่งผมเป็นประธานบริหารสมัยที่3ผมคิดว่าเอาของเราจะก้าวไปข้างหน้าถ้ามีคน generation ใหม่ๆเข้ามาทำงานในบริษัทของเราบ้าง ตอบโคตรเป็นคนดีเลยถ้าผมตอบออกไปอ๋ออยากให้เมียเข้ามาทำงานแต่โดนพ่อกลั่นแกล้งมันเป็นงานที่ใหญ่ที่มีการ on air ทางโทรทัศน์ด้วยอะไรแบบนี้เหรอเฮ้ย เพียงแค่ผมพูดจบนักข่าวก็ยกมือเพื่อที่จะรอถามกันเป็นแถวๆช่างเป็นความคิดที่สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้นักข่าวได้ถามนะคะ แล้วคณะกรรมการล่ะครับมีใครบ้างได้ข่าวว่ามี4คนใช่ไหมครับ ใช่ครับมีภรรยาของผมดีไซเนอร์มากฝีมือของอาวคนที่2คือคุณมีมารยาสไตลิสต์ที่ไม่มีใครไม่รู้จักคนที่3คุณพระแพงดีไซเนอร์ที่ทุกการประกวดจะต้องมีชื่อของเธอตามไปทุกที่ และคนสุดท้าย คือผมเอง รายชื่อที่เอ่ยออกมาไม่ใช่รายชื่อในสคริปต์ของผมเลยผมโดนตลบหลังอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีชื่อของผมในกรรมการด้วยซ้ำ ฝีมือของสาวิกาแน่ยายป้าน่ากลัวผมได้แต่กัดฟันกรอดอยู่ในใจโดนเคมงานไปอย่างสมบูรณ์แบบโถย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เหมือนจะประกาศอย่างชัดเจนว่าเกมของป้าได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมได้แต่ฉีกยิ้มตลอดที่แถลงข่าวด้วยใจที่กำลังร้อนดั่งไฟเพราะตอนนี้ผมโดนปลดชัยชนะไปแล้ว เราได้เห็นดีกันแน่ป้า หลังจากลงเวทีผมก็เรียกรันกับสองกลับทันทีไม่รอฟังอะไรจากป้าไม่รอให้เขาประกาศชัยชนะเพราะตอนนี้ผมรู้สึกโกรธมากเกินไม่ได้โกรธที่แพ้แต่โกรธที่โดนปล้นชัยชนะไปอย่างหน้าด้านๆต่อจากนี้เราจะไม่เกรงใจอีกแล้ว ผมเข้ามาในรถก็มีคนขับรถเอารถมารอไว้อยู่แล้วผมชะเง้อมองคนที่ขับรถที่คุ้นหน้าคุ้นตา พี่ชายน้องนินค่ะไว้ใจได้ นี่หล่อนเอาพี่เมียฉันมาทำงานเหรอแต่ก็ดี งานนี้ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้แบบนี้ก็ดีแล้ว ไว้ใจได้แน่นอน ผมเนี่ยขับรถเก่งมากเลยนะครับผมหนีหนี้บ่อย ให้ผมได้ช่วยอะไรพวกคุณเถอะครับ ผมเองก็รับจากพวกคุณมามากแล้วตอนนี้ผมพาลูกไปสมัครเรียนที่ใหม่ตามที่คุณบอกแล้วนะครับต่อจากนี้ผมจะทำให้ดีครับจะไม่กลับไปแตะการพนันอีกเลย เยี่ยมครับคุณพี่เมียถ้าคุณกลับไปอีกผมได้เจียนคุณนะชีฟองคอตตอนต้องการตัวอย่างที่ดีนะครับ ผมฉีกยิ้มให้คนที่หน้าถอดสีเมื่อบอกว่าผมจะเจียนเพราะว่าผมทำแน่ แล้วนี่คุณภูจะเอายังไงต่อครับ ไอ้สองถามขึ้นมาทำให้ผมกลับมานึกถึงความพ่ายแพ้ในวันนี้อีกครั้งไม่ต้องทำ ทางนั้นส่งเมย์มาป่วนฉันไม่ให้ฉันได้ลงสนาม ไม่ได้ลงสนามไปดูงานเองเพื่อให้สาวิกาได้แทรกแซงให้การแข่งขันมันดำเนินต่อไปตราบใดที่ลินินปลอดภัยก็ไม่นับว่าทางนั้นเล่นนอกเกม ลันติดต่อไปหาพี่สาวฉันผัวเธอถือหุ้นสำนักข่าวหลายแห่งกระพือข่าวไปเลยป้าอยากให้ใหญ่ก็เอามันให้ใหญ่ให้สุดงานนี้ยังไงลินินก็ต้องชนะแต่เราล็อกผลไม่ได้แล้วนะคะทำไมคุณพูดถึงได้ยังมั่นใจอยู่อะ เพราะว่าเมียฉันเก่งตอนนี้ลินินอยู่ไหน อยู่กับคุณนายที่คอนโดค่ะคุณนายสอนงานอยู่ค่ะคุณนายเนี่ยไว้ใจได้ใช่ไหมคะคุณนายอยู่ข้างเรามาตั้งแต่ต้นคุณนายไม่เคยเข้าข้างท่านประธานมาตั้งแต่เรื่องพี่สาวคุณภูแล้วนะคะไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้อย่างแรง ม้าผมถึงจะพูดว่าเข้าข้างลูกแต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยหนุนในสิ่งที่ป้าผมตั้งใจให้เป็นจริงอยู่ดี เอาเป็นนอกจากสี่คนที่นั่งอยู่ในรถนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้ ผมกลับมาที่คอนโดก็เจอเด็กๆที่นั่งนิ่งไม่ยอมขยับไปไหนเพราะตอนนี้ในบ้านมีทั้งบอดี้การ์ดและแม่บ้าน พ่อจ๋ามาแล้ว หนูกลัวไปหมดแล้วพ่อ พวกพี่ๆเขามองตามเราตลอดเลย คอตตันวิ่งเข้ามาฟ้องคนเป็นพ่อ นี่มันอะไรออกไปให้หมดเลยเข้าใจคำว่าส่วนตัวมะ นี่มันพื้นที่ส่วนตัวออกไปให้หมด ผมตะคอกขึ้นมาลั่นทำให้คนที่สอนงานเมียผมอยู่ในห้องต้องเดินออกมาดูการโวยวายของผมกับคนที่ตัวเองพามากำลังเดินออกไปนอกห้องเพราะผมไล่ อะไรเล่าฉันห่วงแกแกไม่ชอบคนเยอะๆก็เอามาอย่างละคนไม่ได้หรือไง คุณนายเจ้าขากำลังจะเล่นผมแล้วนี่ไง เฮ้ยผมอยากจะตะโกนออกไปออกมาเสียงดังๆว่าผมอยากได้ความเป็นส่วนตัว แต่นั่นแม่ไงมาผมกลัวโดนศัตรูแฝงตัวเข้ามานะไอ้แสงใช่ไหม คนที่มันล่อแกไปคือไอ้แสงใช่ไหมแกจะหุบปากไปถึงไหนบอกฉันสิฉันจะจัดการให้ ผมยังไม่แน่ใจ ผมจะไม่เสียงดังเพราะว่าพวกบอดี้การ์ดมันถึงกันข้างตัวผมนั้นผมอยากมีคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น อยากได้บอดี้การ์ดส่งพี่สองกับพี่ป่านไปฝึกสิถ้าพวกนี้ไม่ยอมก็ส่งรันไปฝึกคนที่ถูกผมชี้ตัวมีท่าทีตกใจกันจนเลิ่กลั่กคืนนั้นแสงขับรถไปอีกคันผมล้มเพราะผมหักหลบลวดสลิงที่ขึงเอาไว้แต่ทำไมแสงมันไม่พาผมไปส่งที่โรงพยาบาล ทำไมคนที่มาช่วยผมเป็นลินินที่ขับรถกลับมาทางนั้นเป็นประจำแต่ก็เพราะว่ามันด้วยหรือเปล่าช่วยขวางทางพวกนั้น ผมถึงได้หนีมาได้ผมไม่มีหลักฐานอะไรผมจำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่เสี่ยงไว้ใจคนในบ้านและถ้าพวกมันมาอีกแกจะทำยังไง เพราะคนที่ทำรู้จักผมดีไงผมไม่รู้ว่าเป็นใครต้องเป็นคนในบริษัทหรือใกล้กว่านั้นมันรู้ว่าถ้าผมจำได้ผมต้องแก้แค้นแน่ที่ผมยังเงียบอาจจะเพราะว่าผมยังจำทั้งหมดไม่ได้ ถ้ามันยังฝืน ทำร้ายผมอีกอาจจะทำให้ผมรู้ตัวยิ่งตอนนี้ผมออกรายการโทรทัศน์ผมยอมออกงานต่างๆในฐานะประธานบริหารไม่เก็บตัวเหมือนที่ผ่านมาพวกมันจะทำอะไรได้เป็นข่าวแน่ บอกมาแค่นี้ก็พอม้ารู้ป้าก็จะต้องรู้ ระวังตัวเองกันเถอะ อย่างนั้นเอาบริการเอาไว้ คนที่ซื้อได้ด้วยเงินให้ผมเอามาทำไม ผมต้องการคนที่ซื้อได้ด้วยใจแล้วผมต้องการความสงบในบ้านนะมา เสือยังไงก็ต้องการจะสร้างรังเองสินะ ม้าดีใจนะที่ภูโตขึ้นแล้ว ไม่ใช่ลูกไฮโซที่หาแต่เรื่องให้พ่อแม่ตามเช็ดล้างแล้ว มากลับดีกว่า ลูกม้าโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ก่อนหน้านี้ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งอยู่เลย มือใหญ่ที่เย็นเจี๊ยบของม้านาบลงที่แก้มของผม เมื่อผมมีสิ่งให้ปกป้องไง ผมมองไปที่ห้องที่ม้าเพิ่งจะออกมา หมาเข้าใจแล้วล่ะ น้ำตาหยดน้อยไหลออกจากดวงตาของคนเป็นแม่ มา ฟังผมนะ ถ้าคนร้ายแค่คิดจะปิดปากผมทุกอย่างมันจบง่ายมาก แต่ถ้าคนร้ายมันต้องการสิ่งที่มากกว่านี้ ป้าเองก็ไม่ปลอดภัย ที่ผมแยกออกมาไม่ใช่เพราะแค่ดื้อ แต่เพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้น จะมีอีกคนที่คอยช่วยเหลือกันได้ ผมห่วงทุกคนนะ ไม่ใช่แค่ตัวเอง เสือไม่ใช่สัตว์ที่ล่ากันเป็นฝูง ฝากดูแลป้าด้วยนะมา อย่าให้ชั่วร้ายมาก เพราะผมจะสู้ทุกทางที่จะชนะป้าได้ รัน ส่งแขก ผมส่งมาให้รันจัดการ กลับดึกกว่านี้อันตรายเปล่าๆ อีกอย่างผมไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นคุณนายคะเชิญค่ะ รัน ฉันเป็นเจ้านายเธอนะ แล้วแบบนี้อีรันควรจะรับคำสั่งใครดีล่ะคะ อีรันจะร้องไห้แล้วนะเจ้าคะ ด้านลินิน ฉันต้องสะดุ้ง เมื่อรู้สึกถึงอ้อมแขนใหญ่ที่โอบเข้ามาที่เอวของฉันจากทางด้านหลัง ความอบอุ่นที่ส่งมา ถึงมันจะทำให้ต้องหันมาหาคนที่กอด ก่อนจะป้อนจูบให้เขาทันที จูบต้อนรับกลับบ้านแสนหวานจากฉันเอง ต่อให้เขาไม่อยากได้ ฉันก็ยัดเยียด เขินเลยนะเนี่ย อารมณ์ไหนมาจูบเนี่ย เบื่อฟังเสียงนายผ่านโทรศัพท์แล้ว ฉันให้พี่สองกดโทรหาตลอดที่ภูอยู่ห้องนั้นกับยีคุณหนูนั่น <laughs> เผื่อถ้ายีนั่นปั้มแฟนฉัน ฉันจะได้ไปช่วยได้ทันไง ดีนะที่พี่สองติดอยู่กับภูตลอด จริงปะเนี่ย โอ้ยโคตรน่ารักเลย โคตรรักเลย ขอความจริงค่ะ แล้วรอยยิ้มที่บอกว่าฉันเลิกปลอมได้แล้ว ก็ผุดขึ้นมาบนใบหน้า ขอตังค์200ได้ไหมคะ หนูอยากกินยาลดกรดนะเครียดจนเป็นกรดไหลย้อนไปหมดแล้วนะ ขอหน่อยเงินหมดแล้วเบาแบะ ฉันแบมือขอตังค์เพราะตอนนี้ควักเงินให้หลานๆจนบอแบะ เพราะหลานฉันต้องไปสมัครเรียน ฉันเลยต้องการเงินที่มีเพื่อจัดการเรื่องค่าเล่าเรียนให้หลานด้วย ทำไมไม่โทรบอกอ่ะไว้ฉันซื้อเข้ามาก็ได้นี่ ภูหยิบกระเป๋าตังค์แล้วควักแบงค์พันให้ฉัน เฮ้ยแฟนฉันใจดีสปอร์ตกทมจริงๆเลยอะ แม่ของภูตามคุมฉันแจเลย ถึงท่านจะบอกว่ามาสอนงาน แต่เหมือนมาสืบมากกว่า แต่เชื่อใจฉันได้ ฉันไม่มีอะไรหลุดออกจากปากฉันเลยนะ กินอะไรมายังอะฉันไปทำกับข้าวให้กินไหม นายไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันดันคนที่เพิ่งจะกลับมาให้ไปจัดการตัวเอง ก่อนที่ตัวเองจะตรงดิ่งไปที่ชั้นล่างทันที ฉันเองเจอเรื่องวุ่นวายมากมายจนลืมไปแล้วว่าอะไรที่ควรจะมี มันไม่มี แล้วนี่น้องนินจะไปไหนคะเนี่ย ไปร้านขายยาค่ะ ไม่เป็นไร นินไปแป๊บเดียวเองค่ะ ฉันรีบตรงดิ่งไปที่ร้านขายยาที่อยู่ชั้นล่างทันที เภสัชเข้ามาถามฉันทันทีว่าต้องการอะไร แต่ในชั่วโมงนี้ฉันควรจะพูดยังไงดี คือฉันอยากได้ ฉันอยากได้ อีกด้าน สายสนทนา ผู้หญิงคนนั้นมาซื้อที่ตรวจครรภ์ครับ จะให้มันท้องไม่ได้ ไม่งั้นแผนเราได้พังแน่ จัดการซะรีดลูกมันออกมา ได้ครับ จบการสนทนา ชายฉกรรจ์ในชุดรปภ.กลับไปเฝ้าที่หน้าลิฟต์เช็คเช่นเดิม เพื่อรอเวลาที่ลินินจะขึ้นลิฟต์กลับไปที่ห้อง แล้วจัดการ ตามที่คนเป็นเจ้านายได้สั่ง โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิ ฝั่งนั้นก็เริ่มเดินเกมแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่รอให้ทางนี้เริ่มอย่างเดียว เอ๊ะแล้วจะทำยังไงนะลินินจะปลอดภัยหรือเปล่า จะโดนรปภ.ตัวปลอมจับไปอีกหรือเปล่า หรือยังไง คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ MEB Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ